คือผมดูแล้วเนี่ยพี่สรุปสั้นๆเลยรัฐบาลตอนนี้เนี่ยคือเขามีความสับสนในเชิงนโยบายไม่ว่าจะเป็นนโยบายอะไรก็ตามนะ
ครับ
ค่ะ
ดิจิทัลเงินดิจิทัล10,000 บาทก็สับสน ซอฟต์แวร์ซอฟต์พาวเวอร์ก็สับสนหรือนโยบายอื่นก็สับสนก็คือไม่ได้คิดให้มันรอบคอบละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็มีความเป็นไปได้ในเชิงปฏิบัติมุ่งแต่พูดคำโต
ค่ะ
หาเสียงเนี่ย
อืม
ค่ะ
ครับ
เป็นหลักแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนโยบายการเมืองของเขาเนี่ย เขาตกอยู่ภายใต้ความหวาดกลัว
ค่ะ
อย่างที่จะมีการแก้รัฐธรรมนูญกันเนี่ยผมว่าดูแล้วเนี่ยอาจดีไม่ดีก็อาจจะไม่กล้าทำนะเพราะว่า
ค่ะ
ทางอะไรล่ะคุณภูมิธรรมก็ย้ำบ่อยเหลือเกิน ว่าแก้ไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะเกิดความขัดแย้งหรือแม้กระทั่งนิรโทษกรรมก็เหมือนกัน นะรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็กลัวจะเกิดความขัดแย้งอีก เพราะงั้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยก็คือทั้งสับสนทั้งหวาดกลัวและรัฐบาลแบบนี้สับสนและหวาดกลัวมันแก้ปัญหาของประเทศได้อย่างไร
ค่ะ
ก็คงลำบาก
เนี่ยผมก็สงสัยนะครับอาจารย์พิชายครับว่าพ่อภูมิธรรมเนี่ย ที่ผมเคยรู้จักเมื่อตอนร่วมพัฒนาชาติกับพ่อภูมิธรรมที่เป็นรองนายกควบรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยมันคนคนเดียวกันหรือเปล่าผมยังงงอยู่นี่เลยครับ
อ๋อมันจำไม่ได้หรอกพี่เพราะตอนนี้ก็ร่วมพัฒนา เมื่อก่อนร่วมพัฒนาชาติตอนนี้ก็
ใช่ครับ
ร่วมอะไรล่ะ ไม่รู้ร่วมอะไรแล้วก็
<laughs>
<laughs> คือเป็นนายทุนเต็มตัวแล้วแล้วก็เป็นลูกน้องของคุณทักษิณน่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่คือสิ่งที่เขาภักดีอยู่อย่างเดียวนะ
เออ
ส่วนเรื่องอื่นในอดีตก็คือเป็นอดีตไปแล้วสำหรับเขา
เออ ผมก็ยังงงอยู่อ่ะออย
นะครับ
ค่ะ
เชิญ
อืม
ความหวาดกลัวที่อาจารย์หมายถึงที่ตอนนี้รัฐบาลเนี่ยกำลังเผชิญอยู่อะค่ะอาจารย์
ครับ
มันเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเขากลัวว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าเขาจะไม่ได้หรือเปล่าเพราะว่าดูเหมือนกับว่าคู่แข่งอย่างก้าวไกลเนี่ยก็มีจุดแข็งพอสมควรในขณะที่ทางพรรคเพื่อไทยเองก็ขึ้นชื่อเลยว่าเป็นพรรคที่ตบัดสัตว์ในขณะเดียวกันพรรคร่วมรัฐบาลนะคะ
อืม
ทั้งหมดเลยเนี่ยก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดพูดกันตรงๆนะคะเหมือนกับ งูเห่าอะค่ะ คอยที่จะกัดคอยที่จะแว้งตลอดอะค่ะอาจารย์
อืม คือเขากลัว ก็กลัวสองด้านนะ
ค่ะ
อย่างแรกก็คือว่าเขากลัวชนชั้นนำก็คืออย่าลืมว่า
ค่ะ
เขามาเป็นรัฐบาลได้
ค่ะ
ด้วยพลเอกประยุทธ์นะ
ค่ะ
ที่สนับสนุนให้สั่งสวให้ยกมือสนับสนุน เพราะเนี่ยเขาทำอะไรเขาก็มีความกังวลว่าจะไปกระทบกระเทือน คนกลุ่มนี้ก็เลยทำให้
ค่ะ
ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรทางการเมืองมากเนี่ย อาจจะถูกกลุ่มชนชั้นนำเนี่ยก็ อาจจะ ไม่พอใจและก็อาจจะมีแนวทางในการที่จะมาเล่นงานเขาก็ได้นะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ก็กังวลว่าอย่างโดยเฉพาะเรื่องของจะกระทบกับคุณทักษิณนะว่าถ้าทำอะไรที่เปลี่ยนแปลงแก้ไขพัฒนาการเมืองให้มันมีความพัฒนาเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นเนี่ย ก็ เกรงว่ากลุ่มชนชั้นนำจะไม่พอใจแล้วก็จะสร้างผลกระทบให้กับคุณทักษิณ ก็เลยไม่อาจจะไม่กล้าทำ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
คือเขา ก็คงจะมีความกังวลในเรื่องของ คะแนน
ค่ะ
นิยมในการเลือกตั้งครั้งต่อไปกับพรรคก้าวไกลแต่ว่าคือ สิ่งที่เขามีความเชื่ออยู่สำหรับพรรคเพื่อไทยเนี่ยคือเขาเชื่อว่า ถ้าเขาทำเศรษฐกิจได้ดี นะทำได้ผล ประชาชนก็จะกลับหันกลับมานิยม
ค่ะ
อันนั้นก็คือเป็นความเชื่อของเขา แต่ว่าอย่างที่เราเคยเรียนหลายครั้งแล้วว่าประชาชนในปัจจุบันเนี่ยเวลาเขาดูรัฐบาลแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย เขาไม่ได้ดูแบบผิวเผินเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ค่ะ
นะเขาดูว่ารัฐบาลเนี่ยเอาจริงเอาจังในการแก้ปัญหาให้มัน เกิดผลที่ยั่งยืนระยะยาวหรือเปล่า ไอ้แค่ปัญหาเศรษฐกิจในระยะสั้นที่ เพื่อไทยเคยใช้ได้ผลในอดีตแนวประชานิยมนั้นเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ย ก็ มีประสิทธิผลน้อยลงหรือได้ผลน้อยลงนั่นเองเพราะงั้นเนี่ย ถ้าเขายังหวาดกลัวไม่กล้ากระทบกับทุนผูกขาดนะ ก็แก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้
ค่ะ
ปัญหาเศรษฐกิจมันก็ คงย่ำแย่อยู่เหมือนเดิมไม่ได้เติบโตไป มากมายอะไรนะการกระจายรายได้ก็ คงจะไม่เกิด
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยก็ถ้าเป็นเช่นนั้นก็คงความนิยมที่เขาจะได้ก็คงจะมีไม่มากนะแล้วก็คงจะ
ค่ะ
คนก็คงจะมองออกว่าการทำงานของรัฐบาลเนี่ยไม่ก่อให้เกิด การเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนแต่อย่างใด
ค่ะ
ครับคะแนนนิยมก็คงจะลดลง
ค่ะดูเหมือนว่าทางรัฐบาลเองก็ลำบากเหมือนกันนะคะเพราะว่าไหนจะเอาใจทางชนชั้นนำด้วยแล้วก็เอาใจประชาชนด้วยแต่ว่าผลสุดท้ายแล้วผลเสียมันก็ต้องตกอยู่ที่ประชาชนอยู่ดีถ้าเกิดมัวแต่ไปเอาใจคนชั้นนำซึ่งตอนเนี้ยเราก็ปฏิเสธไม่ได้อะค่ะอาจารย์ว่าระหว่าง ดุลระหว่างทางของประชาชนเองแล้วก็ทางของทางชนชั้นนำดูเหมือนกับว่าทางรัฐบาลนั้นก็จะเอาใจชนชั้นนำมากกว่าประชาชนอยู่แล้ว
ครับตอนนี้ก็มีทิศทางไปอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ทั้งชนชั้นนำที่เป็นข้าราชการ หรือว่าชนชั้นนำที่เป็นกลุ่มทุนเนี่ย
ค่ะ
ก็มีทิศทางที่จะมีนโยบายที่ไปเอาใจกลุ่มคนเหล่านั้นเป็นหลัก
ค่ะ
ส่วนประชาชนเนี่ยเขาก็อาศัยวิธีการแบบ นโยบายในเชิงสังคมสงเคราะห์นั่นแหละนะ
ค่ะ
ก็คืออาจจะ มีนโยบายที่แจกของ ลดอย่างเช่นลดรายจ่ายที่เขาทำอ่ะนะลด
ครับ
ค่ะ
ค่าน้ำค่าไฟอะไรแบบนี้สักระยะหนึ่ง ก็จะมีนโยบายแบบนี้แหละเหมือนกับ
ค่ะ
โยนเศษเนื้อให้ประชาชนสักหน่อยอะไรแบบนั้นนะ
ค่ะ
แต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ย ไอ้โครงสร้างอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้รับการแก้ไข